สวัสดีจ้า มาทำอะไรกินกันตอนเย็นๆ หิวข้าวแล้ว อาหารเย็นมื้อนี้ค่ะ วันนี้จะทำลาบปลา อันนี้เป็นปลาปั่น เพื่อนๆจะลาบก็ได้จะปั่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นหนังปลา หนังปลาทอดกรอบแล้ว เคี้ยวให้ดู อร่อย เป็นผักชีใบเลื่อย ใบผักไผ่ผักแพวต้นหอมผักชี ใบมะกรูด ข่า <laughs> ชี้ผิด ข่า กระเทียม และลูกมะกรูด เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ มะขวง มะแขวน กินแก่นมะนอแน่ มะขวงลูกใหญ่ มะแขวนลูกเล็ก แล้วก็ข่า แล้วก็พริกแห้งตามชอบค่ะ อันนี้ทำแบบเหนือนะคะ เหนือแท้ๆ บางคนเขาก็ยังทำไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็สไตล์ใครสไตล์มันไปเนาะ โอเคมา ไม่ต้องพูดเยอะหิวข้าวค่ะ ใส่อันนี้เข้าไป ลูกมะขวงมะแขวนเนี่ย ลูกอันเนี้ย ลูกมะขวงมะแขวนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆทำอ่ะ เพื่อนๆต้องแกะเม็ดดำๆนี้ออกนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราตำไปเลยอ่ะ เวลาเรากินอ่ะ มันจะเป็นกินเหมือนกินทราย มันจะเงียบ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 มันจะไม่อร่อยนะคะ โอเคตำไป ตำพริกแกง เอ้ยตำพริกลาบ ก็ใส่เกลือด้วย กับข้าวบ้านนี้เน้นเกลือค่ะ กินเกลือเยอะกว่ากินน้ำปลา น้ำปลาไม่ค่อยกิน โอเค ใส่ข่าไปอ๋ออันนี้เป็นดีปลีคั่วแล้ว ใส่แล้วหอมดีค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ไม่ต้องไปหานะคะ ถ้าไม่มี แต่มีก็ใส่แค่นั้นเอง โอเคตำเครื่องนี้ให้แหลกเดี๋ยวมาดูค่ะ เดี๋ยวมาทำกันต่อเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แหลกประมาณนี้แหละ ไม่ต้องแหลกมากมาย โอเคเนาะ มาเลยค่ะ มาเลย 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 มาทำต่อกันเลย เอาอะไรล่ะทีนี้ เอาอะไรล่ะที่นี่ ใส่ปลาลงไปค่ะ อันนี้ยังปลาดิบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะยำเครื่องก่อนค่ะ เช็ดสากโคกก่อน ติดสากโคกเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย ไอ้พริกนี่ต่อ <laughs> พริกนี้แล้วก็แต่แล้วแต่เลยนะคะ ชอบกินเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะ ชอบกินเผ็ดน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้เยอะเลย เติมน้ำนิดนึงเนาะ มันแห้งแล้งไป เติมน้ำนิดนึงนะคะ <coughs> ข้างนอกก็เสียงดังจังเลยนะคะ โอเค แล้วก็ คนค่ะ แล้วก็จะมีส่วนผสมก็มีแค่นี้ไม่ง่ายๆทำกินง่ายๆค่ะ เครื่องครบไม่ครบก็ทำกินตามที่เรามีของ ผงปรุงรสนิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยชิม คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากัน พริกแกงเรากับปลาให้เข้ากันค่ะ มันเป็นสีดำนั่นแหละ แม่บอกคั่วพริกดำๆหน่อยโทรไปถามแม่ แม่บอกคั่วพริกดำๆเหมือนลาบเลย โอเค จัดไปค่ะ คนให้เข้ากัน มันไม่กล้าชิมอะค่ะ มันดิบอยู่ เดี๋ยวเราไปชิมตอนที่เราผัดดีกว่าเนาะ โอเค เครื่องปรุงเนี้ยเราจะใส่แค่นิดหน่อยก่อนเดี๋ยวไปโรยหน้าด้วย ใส่แค่มันหอมนะคะ เพราะเราเดี๋ยวไปผัดเดี๋ยวมันสุกแล้วมันไม่หอมค่ะ เราก็จะใส่นิดๆหน่อยๆ <laughs> ขนาดนิดๆหน่อยๆ <coughs> อยากหัวเราะ นิดๆหน่อยๆใส่ไปโพรดโพรด บางคนเขาก็กินดิบนะคะ แต่นี่กินดิบไม่ได้ค่ะ ต้องเอาไปคั่วให้สุกก่อน อย่ากินเลยดิบๆอ่ะ มันเป็นพยาธิ กินสุกๆดีกว่า โอเค รสชาติเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวไปชิมตอนที่เราผัดนะคะ ไปค่ะ เราไปผัดกัน มาค่ะ เปิดตัวดูดนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว อันนี้มันเป็นน้ำมันที่ทอดหนังปลาเมื่อกี้ ก็เลยเอามาผัดอันนี้ต่อ หอม หอมหอมหอม หอมมากค่ะ หอมเครื่องแกง หอมเครื่องลาบ ผัดให้สุกนะคะ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวเรามาชิมกัน ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ที่รู้ว่ามันต้องอร่อย เพราะเราทำเอง มันไม่อร่อยได้ยังไงเนาะ กลิ่นหอมเลยค่ะ คนข้างบ้านต้องหิวข้าวแน่เลย ใส่คาถาลงไปแล้วค่ะรักกูหลงกู ใส่คาถารักกูหลงกู ใส่คาถาให้ตัวเองไง ทำเองกินเอง ใส่คาถาให้คุณลุงค่ะ รักกูหลงกู อมเพียงอมเพียง เสร็จแล้วเดี๋ยวจะคั่วให้แห้งอีกนิดนึง ตอนนี้ชิมได้แล้วนะคะ เรามาชิมกัน แม่เจ้า มันอร่อยอะไรอย่างนี้ เชื่อไหมคะไม่ปรุงเพิ่มแล้วอะเผ็ดก็ได้เค็มก็ได้ นุ่มๆเนื้อปลา แต่เผ็ดนี่เผ็ดมาริ้วๆเลย เผ็ดได้ที่หนึ่งเลย โอเค ขอผัดให้แห้งหน่อยค่ะ ขอผัดให้แห้งก่อนนะคะ พูดผิด เดี๋ยวไป จัดจานกัน แล้วก็กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ มาค่ะ สุกแล้ว เรามาจัดจานกัน แจงจานไว้นิดหน่อยแล้วนะคะ เห็นน้องไหม สีเดียวกับจานไปเลย เลยไม่ได้ตัดกันเลย แห้งคั่วแห้งดีเลย รู้ไหมคะ ลืมแบ่งพริกแห้งไว้เมื่อกี้ ลืมแบ่งพริกแห้งไว้ค่ะ เอามาโรยหัวจาน ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็เลิศหรู ดูดีแล้ว โรยผักที่เรา หั่นไว้นะคะ นิดหน่อย พอสวยงาม แล้วก็สะระแหน่ปักซะ นิดหน่อย เราไม่ได้โรยพริก เราก็ใส่ มะเขือเทศลงไป เล่นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เล่นอีกแล้ว โอเค แค่นี้ก็เรียบหรูดูดี น้ำมันยาก็เด็ด มาค่ะ มากินข้าวเย็นกัน ลาบปลา มีคู่รักอยู่หนึ่งคู่ <laughs> มีคู่รักกินด้วย กินคนเดียวค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะ มันเป็นสไตล์ลาบเหนือค่ะ แต่ขอบอกว่าอร่อยค่ะ หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องปรุงมาก ขอบคุณมากนะ อุ้ย ยังไม่เสร็จค่ะ ลืม นั่น ลืมได้ยังไง ลืมหนังปลา ทีนี้เราจะวางยังไงล่ะ ใส่ผักไปแล้ว อ่ะ ใส่สองอันพอเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป หนังปลาก็ยังกรอบอยู่นะคะ อร่อยมาก โอเค เสร็จจริงๆแล้วค่ะนี่ไปหม่ำแล้วนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เพื่อนๆมากินด้วยกันนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ